การให้ทานเจ็ดแบบ นะ อันแรกเลยคือให้ทานหวังผลมุ่งสั่งสม คิดว่าจะได้เสวยผลจากทานนั้น นะหวังผลเนี่ยไอ้พวกประเภทที่ว่าใส่บาตรใส่บาตร พอเวลาใส่บาตรเสร็จปุ๊บก็บอกว่าใส่อะไรจะได้กินอย่างนั้น ใส่แกงเขียวหวานจะได้กินแกงเขียวหวานใส่อะไรก็จะได้กินในภพภูมิต่อไปหลังความตาย เนี่ยไอ้พวกนี้อยู่ในกลุ่มที่ให้ทานแบบหวังผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าจะได้เสวยผลจากทานนั้น ตายไปจากโลกนี้ถ้าคิดกุศลก่อนตายได้จะได้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจตุมหาราชิกา อ่า เทวดาชั้นต่ำสุด เพราะว่ายังคิดอยากคิดอย่างยังมีความคิดแบบนั้นอยู่ มีผลใหญ่ แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ทานประเภทที่สองให้ทานแบบไม่หวังผล แต่คิดว่าทำแล้วดีนี่อีพวกประเภทที่คิดแล้วทำแล้วดีเนี่ย อ่า ทำแล้วดี ไม่คิดว่าตายแล้วจะได้ผลเสวยผลจากทีนี้ไอ้ตายไปใส่บาตรไปก็ไม่ได้กินหรอกแต่ทำแล้วมันดีอ่ะก็เลยทำ เห็นเขาทำแล้วมันดีก็เลยทำกัน เราทำบ้างดีกว่ามันก็ดีอ่ะนะดีกว่าไม่ทำ อีพวกนี้ได้ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่เกิดในชั้นดาวดึงส์ สามให้ทานแบบตามประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมา อ่า เนี่ยตามประเพณีประเพณีก็ทำมาประเพณีมันดีรักษาไว้เถอะปู่ย่าตายายทำตามๆกันมาคนโบราณโบราณเขาบอกมาทำไปเถอะ อันนี้มีผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่เหมือนเดิมถ้าตายไปจะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นอะไรยามา ทานประเภทที่สี่ให้ทานเพราะสงสาร เห็นพระเนี่ยไม่ไม่สามารถหุงหาอาหารฉันเองได้เราเป็นฆราวาสเราสามารถหุงหาอาหารฉันเองกินเองได้งั้นเราใส่บาตรถวายพระดีกว่า สงสารพระ ดีไหมดีแต่มีผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ตายไปจะไปเกิดชั้นไหนดุสิต ห้า ให้ทานพ่อหมอดูบอกมา เออพวกไปดูหมอดูมาหมอดูบอกใส่บาตรเยอะๆนะใส่บาตรแก้กรรมใส่บาตรสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ให้ทานแล้วให้ทานดีนะให้ทานแล้วจะช่วยแก้กรรมให้ทานแก่ตกทุกข์ได้ยากจะแก้กรรมวิบากกรรม นี่ไอ้พวกหมอดูบอกมา อ่า ไม่มีศรัทธาแต่ทำตามเพราะเชื่อหมอดูบอกมา พวกนี้มีผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ตายไปคิดกุศลได้จะไปเกิดนิมมานรดี สวรรค์ชั้นที่ห้า หก ให้ทานเพราะทำแล้วมีความสุข ปลาปลื้มใจปีติใจสบายใจเนี่ยอีพวกประเภทที่ชอบพูดว่าสบายใจสบายใจดีไหมดี ไม่ใช่ไม่ดี มีผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ถ้าตายไปคิดกุศลได้รอดตาย จากนรกกำเนิดเดรัจฉานเป็นวิสัยจะได้ไปเกิดชั้นปรมินิตวสวัตตี สวรรค์ชั้นที่หก แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าทานชั้นที่เจ็ดเลิศที่สุด ทานแบบที่เจ็ดเลิศที่สุด ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตบริขารจิต อ่า พ้นนรกได้เลยไอ้ทานที่พูดมาเมื่อกี้ยังไม่พ้นนรก ทานประเภทที่เจ็ดประดับจิตบริขารจิตปรุงแต่งจิต ละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทิน ไม่หวังไอ้หกอย่างเมื่อกี้นี้ไม่หวังเลย ไม่หวังเอาอะไรตอบแทนกลับคืนมาเลยไม่หวังแบบหกประเภทนี้หกประเภทเมื่อกี้นี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าการให้ทานแบบนี้เรียกว่าการจาคะ การจาคะนี้เนี่ย ทำให้การให้ทานนี้ทำให้เรารอดพ้นจากนรกรอดพ้นจากเดรัจฉานรอดพ้นจากเปรต ไอ้หกประเภทแรกเนี่ยยังไม่รอด อ่า ถ้ารอดเนี่ยจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาที่บอกเมื่อกี้นี้แต่ถ้าไม่รอดนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเป็นที่ไป แต่ทานสุดท้ายจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังเอาอะไรตอบแทนกลับคืนมา อันนี้มีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ และเป็นได้ถึงอริยบุคคลขั้นอนาคามีเลยจากการให้ทานตัวเดียว นิทานเจ็ดระดับที่พระเจ้าบัญญัติไว้ระดับที่เจ็ดคือทานสูงที่สุด มีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่มากที่สุด ที่เหลือมีแต่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ ดังนั้นหกอันแรกเนี่ยยังไม่รอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แต่อันที่เจ็ดเนี่ยรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยนี่เรื่องการให้ทาน